สวัสดีครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป วันนี้ 16 มีนาคม 2565 ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้โชคดี ได้รับสร้อยคอทองคำ1 สลึง จากธนาคารธกส.แจกวันนี้นะครับ โครงการแจกทองทุกวันพุธสัปดาห์ละ 1 สลึงนี้นะครับ ใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับ ก็เหลืออีกวันพุธหน้า 23 มีนาคม 1 ครั้ง แล้วก็วันที่ 30 มีนาคมอีก 1 ครั้งก็รวมเป็น 2 ครั้งครับ ก็จะหมดเขต เว้นแต่ธนาคารธกส.มีการต่อโครงการนี้ออกไปจึงจะมีอีก เหลืออีก 2 ครั้งนะครับ ท่านที่อยากจะร่วมโครงการก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้โดยทำตามกดดูลิงก์ที่โชว์อยู่ด้านบนคลิปนี้นะครับ ที่โชว์เมื่อกี้นะครับ กดลิงก์ได้เลยนะครับ ก็จะทราบวิธีทำสำหรับสัปดาห์นี้ ประจำวันพุธที่ 16 มีนาคม 2565 ครับ ผู้โชคดีได้รับสร้อยคอทองคำหนัก1 สลึงครับ ก็คือคุณอุสาเอียวเจริญนะครับ เป็นผู้โชคดีได้รับสร้อยคอทองคำหนัก1 สลึง ประจำวันพุธที่ 16 มีนาคม 2565 เป็นการแจกทองสัปดาห์ที่ 37 ติดต่อกันแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ